ครับ สวัสดีครับ พบกับมดดำไบเกอร์นะ วันนี้จะมาเสนอนะครับ รถ 1 คันกับ FORZA 300 สีดำตัวนี้ครับผม ล้อขอบแดงสวยๆเลย ก็รถคันนี้มือเดียวป้ายแดงนะ ซื้อตั้งแต่เจ้าของแรกเลย เจ้าของคนเดียวอะครับ ก็ใช้งานถนอมนะครับ วิ่งไม่เยอะ 20,000 โลนะ รถเก่าเก็บจริงๆ ไม่มีล้มไม่มีชนใดๆทั้งสิ้น มีกล่องหลังใบใหญ่ๆ1ใบ แล้วก็พิเศษสุดๆเลย ผมจะบอกให้ว่า มีกุญแจรีโมทแบบสตาร์ทระยะไกลได้ด้วยนะครับ โอเค ยังไง เดี๋ยวลองดูเลยครับ ตัวนี้งานดีมากๆนะ เดี๋ยวลองดู โอ้โห สุดยอดจริงๆ ก็มีสัญญาณการขโมยด้วยนะครับ สัญญาณการขโมยเสียงก็เหมือนรถยนต์เลย ก็ระบบคล้ายๆรถยนต์นะคล้ายๆรถยนต์เลย โอเค ก็คันนี้เครื่องดีมากๆ ฟังเสียงเครื่องเบิ้ลกันสักหน่อย นุ่มไม่มีดังชุดข้างนะครับ ขับดีลองเทสแล้ว110 120สบายนะ แป๊บเดียวรอบขึ้นนะ โอเค ครับ ยางตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นของมิชลินแล้วนะ มิชลินหน้าหลังเลยนะครับ ดอกยางก็เยอะเลย ดอกยางหนามากๆ แล้วก็จานดิสหน้าดิสหลังยังหนาครับ ใช้อีกยาวๆเลย ไม่มีสึก ไฟหน้า ใส่เป็น ซีนอนมาแล้วนะ สว่างสว่างชัดเจนแน่นอน ก็มีมือเบรก แต่งหน่อยนะครับ เป็นเมเนียม แล้วก็มีตัว ชุดค้ำแฮนด์ติดกระจกมุมนี้ติดเป็นตัว ที่จับกระจก จับ GPS ตรงนี้ก็จะเหมาะมาก ตรงกลางพอดีไม่เกะกะ บางคนจะติดซ้ายติดขวาเนี่ยมันจะเกะกะหน่อย แต่ถ้าติดตรงนี้คือจะสวยเลย โอเค ไฟหลังเป็นไฟ สีฟ้านะ สีฟ้าไฮบริด โอเค เดี๋ยวดูรอบซ้ายกันต่อเลยครับ อ่ะนะ ดูรอบซ้ายกันต่อเลย รอบซ้ายก็สวยครับ เหมือนรอบขวาก็จะมีรอยขีดข่วนเล็กน้อยนิดๆหน่อยๆนะ ก็ไม่มีแตกหักใดๆทั้งสิ้น ชิวหน้าเดิมๆนะครับ กระจกเดิม ติดกับกระจกข้างมาด้วยนะครับ เลขไมล์ เลขไมล์ 20,000 โลนะ 20,000 โล มีสัญญาณการขโมย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะสัญญาณขโมยเป็นแบบไหน มาดูรอบซ้ายกันต่ออีกนิดนึง ก็ครอบข้างครอบเครื่อง หม้อครอบกอง ก็ยังสวยล้อแม็กไม่มีตำหนิ เดินเส้นแดงมาก็สวยนะ ครับมาดูเรื่องของรีโมทกันนะ โอเค ก็จะมีปุ่มแรกคือปุ่มล็อกเลยนะ ปุ่มล็อกกล้องโฟกัสหน่อย อ่ะตัวนี้จะเป็นเสียงกันขโมย จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็มีตัวเปิดล็อกกันขโมย โอเค แล้วก็มีปิดเสียงสัญญาณ ปิดเสียงสัญญาณไม่ให้แบบว่าพอเวลาไปโดนแล้วมันจะร้องตลอดเวลาครับ แล้วก็ดับด้วยรีโมทได้เลย โอ้โห ระบบสุดยอด ล้ำยุคล้ำสมัยจริงๆนะ โอเค ก็คันนี้เปิดราคาไม่แพงครับ เพียง 77,000 นะครับ 77,000 เท่านั้น ก็สนใจก็ลองมาดูครับ มาลองขับ มาลองมาชมได้ ก็ราคาสามารถลดหย่อนต่อรองกันได้นะครับ เงินสดนะครับ คันนี้เป็นเงินสด แล้วก็สามารถ มีรถเก่าๆ รถไม่ได้ใช้ หรือว่าอยากจะเปลี่ยน up size อัปเกรด ทางเรารับเปลี่ยนแลก turn นะครับ ทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์นะครับ รถยนต์ก็ราคาหลักหมื่นนะ จะได้ใกล้เคียงกัน โอเค แล้วพบกันครับกับมดดำไบเกอร์ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ test ครับ โอเค พอ 3 2 1 ครับผมกล่องหลังตัวนี้นะ กล่องหลังตัวนี้ก็จะเป็นกล่องไซส์ 48 ลิตรนะ ตอนเปิดตัววางขายเนี่ย 8,000 กว่าบาท รวมติดตั้งก็ 9,000 เหยียบหมื่นกันเลยทีเดียวนะ แล้วแต่ร้านนะครับผม ก็ถ้าสั่งในเน็ตก็จะถูกหน่อย 8,000 กว่าๆนะ ตอนนี้น่าจะเหลือ 7,000 แล้วครับ ก็ระบบล็อกเขาค่อนข้างจะปลอดภัยหลายชั้นนะครับ ก็ตอนแรกก็เสียบเข้าไปเนาะ แล้วดึงตัวนี้มา แล้วจะมีตัวให้ปลดตัวนี้ขึ้นมานะ โอเค ปลดขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาดึงไอ้ตัวนี้กัน โอเค ได้แล้วครับ ก็จะงงๆนิดนึงนะสำหรับเมื่อกี้ผมก็ลองอยู่หลายเทคอยู่เหมือนกัน เปิดยากมากๆ โอเค อ่ะ เจ้ากล่องตัวนี้ครับ